สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีช่วงเวลาใดที่ทั้งสวยงาม น่าตื่นเต้น และน่าเศร้าโศกเท่ากับยุคของ Busby Babes สวัสดีครับ NEW UNITED Talk จะพาไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งของแมนยู นั่นคือ ยุคทองของ Busby Babes การสร้างทีมมหัศจรรย์ของเซอร์แมตต์บัสบี้และโศกนาฏกรรมมิวนิกครับ ในประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีช่วงเวลาใดที่ทั้งสวยงาม น่าตื่นเต้น และน่าเศร้าโศกเท่ากับยุคของ Busby Babes นี่คือเรื่องราวของการสร้างทีมที่เปี่ยมพรสวรรค์ การทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุด และโศกนาฏกรรมที่พรากพวกเขาไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการทิ้งระเบิด และทีมก็ขาดความสำเร็จอย่างยาวนาน นับตั้งแต่คว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายในปี 1911 แต่แล้วชายคนหนึ่งนามว่าแมตต์บัสบี้ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ก้าวเข้ามาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่อันกล้าหาญที่พลิกโฉมหน้าของสโมสรไปตลอดกาลครับ บัสบี้ปฏิเสธแนวคิดดั้งเดิมที่เน้นการซื้อผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและอายุมาก เขากลับเชื่อมั่นในการพัฒนาดาวรุ่งจากระบบเยาวชน หรืออะคาเดมี่ของสโมสรเอง ซึ่งเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่และถูกมองว่าบ้าบิ่นในยุคนั้นครับ เขาต้องการสร้างทีมที่มีความภักดีต่อสโมสร เล่นด้วยความกระตือรือร้น และสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้ เขาเริ่มสร้างระบบแมวมองที่แข็งแกร่ง นำโดยโจอาร์มสตรอง และผู้ช่วยผู้จัดการทีมผู้มากความสามารถอย่างจิมมี่เมอร์ฟี่ ในไม่ช้า พวกเขาก็ได้ค้นพบเพชรเม็ดงามมากมายจากทั่วเกาะอังกฤษและไอร์แลนด์ โดยเน้นผู้เล่นที่มีทักษะ สติปัญญา และความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้อยู่เสมอครับ จิมมี่เมอร์ฟี่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครับ เขาคือผู้ฝึกสอนที่เข้มงวดและรักลูกทีมดุจลูกหลาน เขามักจะใช้คำพูดที่ตรงไปตรงมา แต่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี เขาหล่อหลอมเด็กหนุ่มเหล่านี้ให้เป็นนักฟุตบอลระดับโลก สอนพวกเขาไม่เพียงแค่ทักษะฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวินัย ความเป็นมืออาชีพ และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบัสบี้และเมอร์ฟี่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างทีมนี้ เมอร์ฟี่เป็นเหมือนแขนขวาของบัสบี้ เป็นคนใกล้ชิดที่เข้าใจปรัชญาของเขา และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ผลลัพธ์จากวิสัยทัศน์ของบัสบี้เริ่มปรากฏชัดเจนครับ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์เหลือล้น พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ทีมเด็ก แต่เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้อย่างมีชีวิตชีวา ดุดัน สร้างสรรค์ และมีไหวพริบ ซึ่งแตกต่างจากสไตล์การเล่นที่เน้นพละกำลังและเทคนิคแบบโบราณของทีมส่วนใหญ่ในยุคนั้นครับ พวกเขาเล่นฟุตบอลแบบโจมตี วิ่งพล่านไปทั่วสนาม และจ่ายบอลได้แม่นยำทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจครับ ชื่อ Busby Babes ถึงกำเนิดขึ้นจากนักข่าวแฟรงค์นิกกินสันของ Manchester Evening News เพื่อบ่งบอกถึงความอ่อนเยาว์และฝีเท้าที่น่าตื่นตาตื่นใจของทีมครับ ผู้เล่นที่เป็นหัวใจหลักของ Busby Babes ได้แก่ ดังกันเอ็ดเวิร์ดส์หลายคนยกย่องเขาว่าเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาของอังกฤษครับ ด้วยวัยเพียง 21 ปี เขามีร่างกายที่แข็งแกร่ง เทคนิคที่ยอดเยี่ยม สามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในสนาม และมีวิสัยทัศน์ในการเล่นที่กว้างไกล เขามีศักยภาพที่จะเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษอย่างแน่นอนครับ และเป็นที่คาดหวังว่าจะเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง โรเจอร์เบิร์น กัปตันทีมผู้กล้าหาญและเป็นแบ็กซ้ายที่โดดเด่นครับ เขามีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนคอยกระตุ้นและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เล่นอายุน้อยคนอื่นๆ ทอมมี่เทเลอร์ กองหน้าตัวเป้าผู้ทรงพลังและทำประตูได้จากทุกทิศทางครับ ด้วยสรีระที่แข็งแกร่งและลูกยิงที่เฉียบคม เขาถูกซื้อมาจากบาร์นสเล่ด้วยค่าตัวสถิติในขณะนั้น แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความคุ้มค่าทุกปอนด์ครับ บิลลี่วีแลนกองหน้าชาวไอร์แลนด์ผู้ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำด้วยความเร็วและสัญชาตญาณในการทำประตูครับ เอดี้โคแมน ปีกขวาผู้ปราดเปรียวและเปี่ยมไปด้วยเทคนิคการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาดและมักจะสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เดวิดเพกปีกซ้ายที่มีความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับกองหลังฝั่งตรงข้ามได้เสมอครับ มาร์คโจนส์กองกลางตัวรับที่แข็งแกร่งและเป็นผู้นำในแดนกลางครับ เขาเป็นผู้เล่นที่คอยเก็บกวาดและสร้างความสมดุลให้กับทีม เจฟเบนกองหลังตัวสำรองที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะลงสนามเมื่อได้รับโอกาสครับ เลียมอีแลนน้องชายของบิลลี่วีแลนผู้มีพรสวรรค์ไม่แพ้กัน และเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมครับ บ๊อบบี้ชาวตัน ดาวรุ่งพุ่งแรงที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เขามีเท้าซ้ายที่พงพลัง วิสัยทัศน์ในการเล่นที่ยอดเยี่ยม และถูกมองว่าจะเป็นอนาคตของสโมสรและทีมชาติอังกฤษอีกด้วยครับ พวกเขาเริ่มสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ติดต่อกัน 2 ฤดูกาลในฤดูกาล 1955 ถึง 1957 โดยมีอายุเฉลี่ยของทีมเพียง 21 ถึง 22 ปีเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง และสร้างความฮือฮาไปทั่ววงการฟุตบอลอังกฤษครับ ในช่วงทศวรรษ 1950 ฟุตบอลทั่วยุโรปเพิ่งเริ่มต้นขึ้น สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ไม่สนับสนุนให้สโมสรเข้าร่วมการแข่งขันนี้ โดยมองว่าเป็นการรบกวนตารางการแข่งขันในประเทศ และอาจจะส่งผลกระทบต่อผลงานในลีกด้วยครับ แต่บัสบี้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านั้นครับ เขามองเห็นอนาคตของฟุตบอลในเวทียุโรป และเชื่อว่าบัสบี้เบฟส์มีศักยภาพที่จะพิชิตมันได้ เขาฝ่าฝืนคำสั่งของ FA และนำทีมเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนคัพหรือปัจจุบันก็คือ UEFA Champions League ในฐานะสโมสรแรกของอังกฤษที่ลงแข่งในรายการนี้ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความกล้าหาญและการมองการไกลอย่างแท้จริงครับ ในฤดูกาล 1957 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความประทับใจให้กับยุโรป ด้วยการเล่นฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจ พวกเขาไปถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะแพ้ให้กับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปน ซึ่งในขณะนั้นเป็นแชมป์ยุโรปหลายสมัย การเผชิญหน้ากับทีมระดับโลกอย่างเรอัลมาดริดเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่ช่วยให้ Busby Babes แข็งแกร่งขึ้นครับ พวกเขากลับมาอีกครั้งในฤดูกาล 1958 โดยความมุ่งมั่นที่จะไปให้สุดทาง และดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็นปีที่พวกเขาจะสามารถคว้าถ้วยยุโรปมาครองได้สำเร็จครับ เส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ของ Busby Babes ต้องมาพบกับจุดจบที่น่าเศร้าสลด และพลิกผันโชคชะตาของสโมสรไปตลอดกาลครับ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 1958 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งผ่านเข้ารอบสนับสนุนยูโรเปียนคัพได้สำเร็จ หลังบุกไปเสมอกับเรดสตาร์เบลเกรด 3-3 ที่ยูโกสลาเวีย สกอร์รวม 2 นัด 5-4 ผู้เล่นทุกคนอยู่ในอารมณ์ที่เรื่องเรืองและเต็มไปด้วยความหวังที่จะกลับไปอังกฤษเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนัดต่อไปครับ แต่ในวันรุ่งขึ้น 6 กุมภาพันธ์ 1958 ทีมและคณะเดินทางได้ขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำของ British European Airways หรือ BEA Flight 609 เพื่อเดินทางกลับแมนเชสเตอร์ โดยมีกำหนดแวะเติมน้ำมันที่สนามบินมิวนิกเรียม ประเทศเยอรมนีครับ สภาพอากาศที่มิวนิกเลวร้าย มีหิมะตกหนัก ทำให้รันเวย์ปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง นักบินพยายามนำเครื่องขึ้นสองครั้งแต่ไม่สำเร็จครับ เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ซึ่งเกิดจากการที่คาร์บูเรเตอร์จับตัวเป็นน้ำแข็ง ในการพยายามครั้งที่ 3 นักบินตัดสินใจนำเครื่องขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ด้วยความเร็วที่ไม่เพียงพอ เครื่องบินทะยานขึ้นได้ไม่เต็มที่ และไถลออกจากรันเวย์ พุ่งชนเข้ากับอาคารเก็บเชื้อเพลิงและบ้านหลังหนึ่งใกล้สนามบิน ก่อนจะเกิดระเบิดและไฟลุกไหม้รุนแรงครับ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นผู้โดยสาร 23 คนจากทั้งหมด 44 คนเสียชีวิตครับ ซึ่งรวมถึงผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 8 คน สตาฟโค้ช 3 คน และนักข่าวอีก 8 คนครับ ผู้เล่นที่เสียชีวิตครับ เจฟเบน 25 ปี โรเจอร์เบิร์น 28 ปี กัปตันทีมผู้กล้าหาญครับ เอ็ดดี้โคแมน 21 ปี ดังกันเอ็ดเวิร์ดส์ 21 ปี เสียชีวิต 15 วันหลังเกิดเหตุที่โรงพยาบาลมิวนิกครับ มาร์คโจนส์ 24 ปี เดวิดเพก 22 ปี ทอมมี่เทเลอร์ 26 ปีครับ บิลลี่วีแลน 22 ปี สตาฟและโค้ชที่เสียชีวิตครับ วอลเตอร์พิกเมอร์ เลขาสโมสร ทอมเคอรี่ ผู้ฝึกสอน และเบิร์ตวอลลี่ หัวหน้าโค้ชครับ เซอร์แมตต์บัสบี้รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องใช้เวลารักษาตัวในโรงพยาบาลหลายเดือน บ๊อบบี้ชาลตันที่เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงก็รอดชีวิตมาได้เช่นกันครับ แต่ต้องทนทุกข์ทรมานจากบาดแผลทั้งทางกายและจิตใจตลอดชีวิต จิมมี่เมอร์ฟี่ซึ่งไม่ได้เดินทางไปกับทีม เพราะติดภารกิจคุมทีมชาติเวลส์ กลายเป็นผู้รอดชีวิตที่ต้องแบกรับภาระอันหนักหน่วงครับ โศกนาฏกรรมมิวนิกเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวงการฟุตบอลทั่วโลกครับ มันคือการสูญเสียทีมฟุตบอลที่เต็มไปด้วยอนาคตและความหวังอย่างไม่คาดคิดครับ หลังเกิดเหตุ จิมมี่เมอร์ฟี่ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตที่ไม่ได้อยู่บนเครื่องบิน ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวครับ และนำทีมที่เหลืออยู่ลงสนามต่อไปอย่างกล้าหาญ เขาต้องรวบรวมผู้เล่นที่เหลือรอด ผสมผสานกับดาวรุ่งจากอะคาเดมี่และผู้เล่นที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา เพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในระยะเวลาอันสั้น ภายใต้สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าสลด พวกเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศ FA คัพในปีนั้นครับ แต่ก็แพ้พ่ายไปอย่างน่าเสียดายครับ เซอร์แมตต์บัสบี้ใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นฟูร่างกายและจิตใจจากเหตุการณ์อันเลวร้ายนั้นได้ เขาตัดสินใจสร้างทีมขึ้นมาใหม่จากก้อนกิม ด้วยผู้รอดชีวิตจากมิวนิกอย่างบ๊อบบี้ชาลตัน และการค้นพบดาวรุ่งคนใหม่อย่างจอร์จเบส และการดึงผู้เล่นที่มีประสบการณ์อย่างเดนิสลอเข้ามาร่วมทีมครับ ในที่สุดนะครับที่มีบ๊อบบี้ชาลตันเป็นหัวใจสำคัญครับ ก็สามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จในปี 1968 ซึ่งเป็นการเติมเต็มความฝันที่ Busby Babes ไม่สามารถทำได้ และเป็นเกียรติแก่ผู้เล่นที่จากไปในโศกนาฏกรรมมิวนิก
ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นความสำเร็จของสโมสร แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่ย่อท้อ และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มรดกของ Busby Babes ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของความสำเร็จและโศกนาฏกรรมครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ วิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาคือแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง และเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตนั้นเปราะบางเพียงใด แต่ความเป็นอมตะของพวกเขาจะยังคงอยู่ในความทรงจำและหัวใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดไป เรื่องราวของ Busby Babes สอนให้เรารู้ว่า แม้จะเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่ความหวังและความฝันยังคงสามารถนำไปสู่ชัยชนะได้เสมอครับ